ไหนขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับผม One, two, let's go!
เขามาว่าเธอน่าโสดขอโทษขอโทษแต่เรามีแฟนแล้ว เออแล้วงานที่ยังมาต่อจากเธอฉันมีแฟนแล้วที่ไหน
เขามาว่าจะชวนไปผับแน่มารักคนที่มาไม่เจอ
ยอมต้องพาจะไปฝากเธอ
ไม่เธอ
มันเดินมาเจอ อยู่ดีๆแฟนเธอเดินมา
มีแฟนบังหน้าซ้อนบางคนอยู่ข้างหลังไว้โน้นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
รักได้เลยจากก็เธอยังไงเขาคงไม่เจอ ยังไงเขาก็ไม่เจอได้เป็นแฟนเธอก็ตอนออนไลน์ส่งแฟนเธอก็ตอนออนไลน์ได้เป็นแฟนเธอก็ตอนออนไลน์ส่งแฟนเธอก็ตอนออนไลน์จริงเหรอ นี่ว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่รู้สิฉันคิดตึงไปใช่ไหม นี่ว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้
แค่ชั่วโมง ทุกเขาที่จะเข้ามาถึงมันเหมือนสะสมสแตมเซเว่น
อยากได้ของ ตอนเธอกำลังหวั่นไหว เรารู้ตัว ไม่บอก รถไฟฟ้าที่ BTS แอบหาทางพาไปเซ จังหวะยังมีแฟนเราเดินมา
มีแฟนบังหน้าซ้อนบางคนอยู่ข้างหลังไว้โน้นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
เล่นลายซ่อนรักรักได้เลยถ้าเขาเผลอยังไงก็คงไม่เจอ ยังไงก็คงไม่เจอ ไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่รู้สิฉันเสียไปใช่ไหม ไม่ว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้
แค่ชู้
ไม่ว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่รู้สิฉันเสียไปใช่ไหม ไม่ว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้
ไม่รู้แค่ชู้ของเรา
ไม่ว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่รู้สิฉันเสียไปใช่ไหม ไม่ว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้
ไม่รู้แค่ชู้ของเรา
บ๊ายบาย
แน่นอนว่ามีโชว์พิเศษมาฝากทุกคนนะครับพี่นัท
ใช่ครับพี่นัทเพลงเลยครับเมื่อกี้
แน่นอนครับเพลงเมื่อกี้คือพวกเราตั้งใจนำมาที่ Cool Summer เลยฮะ
ใช่ครับผม
รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ไว้เหมาะสำหรับการแบบมาทะเลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนว่าเหมาะไหม ชอบไหมชอบไหม
เหมาะสำหรับทะเลแล้วก็สำหรับพวกเราเลยแค่แล้วก็สำหรับคนมีชู้นะครับ
ไม่
ได้ไม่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 ได้
No no no
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับเรียกเป็นอีกเซต combo ว่าแอบชู้ไม่ได้ทำให้ใครตายนะครับ
หมายถึงว่า
ไม่สนับสนุน
ไม่สนับสนุนหมายถึง sugar
อ๋อ
น้ำตาลเนี่ยแค่คุณกิจไม่ได้ทำให้ใครเสียชีวิตนะครับผม
เดี๋ยวมันแอบหวาน
มันจะเป็นสวนสัตว์กันเนี่ย
โอ้ย
โดนดุเลยเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณซะหน่อยพี่นัท
ใช่ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับผมทุกคนก็ อยากจะขอขอบคุณงาน Cool Summer Fest นะครับผมที่เชิญชวน LYKN มาในวันนี้เนาะดีใจมากที่ได้มาแบบเต้นโชว์ริมหาดกับทุกคนวันนี้อากาศดีมากนะทุกคน
ครับวันนี้ก็
เรียกว่าสนุกมาก
จริงๆเนี่ย มีพี่ๆศิลปินหลายหลายท่านเลยที่ยังไม่
ใช่
ถูกต้อง
นะครับใช่
หลายแนวด้วยแบบว่ามีทั้ง band แล้วก็มีทั้ง T-pop อะไรอย่างงี้
ใช่ครับก็สามารถดูได้เร็วนี่คนเยอะมากๆด้วย
ใช่
ใช่แล้วก็
ใช่วันนี้สนุกมากเลยครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาเชียร์พวกเราในวันนี้ทุกคนสนุกไหม สุดยอดน่ารักที่สุด น่ารักแล้วรักไหมโห ถามแปลกๆไม่รักได้ไงล่ะ
ไม่รักก็ไม่ได้แต่จะรักมากขึ้นถ้าเกิดทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับกลับไปฟังเพลงของพวกเราต่อนั่นเอง
นี่ ไหนฟังได้ที่ไหนครับน้องเลโก้
คือฟังเนี่ยฟังได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย
อ่า
เข้าน้ำเนี่ยฟังได้
เพราะเพลงต่อไปก็เป็นเพลงเรา
ให้ใส่หูฟังเนี่ยเดินไปไหนฟังได้หมดเลยเพราะเพลงเราเข้าถึงง่ายมากนะ
อ่า
ใช
ฮะ
่
สามารถฟังได้แล้วทุก streaming platform นะครับหรือถ้าใครอยากรับชมมิวสิกวิดีโอนะครับก็ YouTube LYKN Official เลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
พร้อมสำหรับเพลงต่อไปเลยครับผม ไม่พร้อมเหรอ
ยังเหรอ มีคนบอกยังด้วย รบกวนอดทนไปก่อนนะครับอย่าต้องเล่นแล้ว
ใช่เดี๋ยวมีพี่ต่อนะครับพี่
ครับผม
หรือทุกคนอยากฟังตุ้ยเดี่ยวไมโครโฟนไหมครับ ไปอะไรอยากเลยครับผมอาจจะไม่อยากว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยมีคนทีมเดียวกับเราเลยอ่ะไม่เอา
เฮ้ย
อยากฟังเพลงอยากฟังเพลง
ให้เพื่อนในวงห้ามเราครับผม
แม่เดี๋ยวพี่วงอื่นจะไม่ได้เล่นนะ
ใช่
ก็ผมว่าทุกคนน่าจะพร้อมสำหรับเพลงต่อไปแล้ว
ครับผมครับ
ไปฟังกันเลยเดี๋ยวครับผมกับอืม
เอียง
เอ้ย
เอียง